สบายดีพี่น้อง สบายดียามบ่ายๆ พี่น้องจ้า เบิดสุผู้สุคนค่ะ บ่ได้มาหายายตั้งหลายมื้อ สองสามมื้อเนาะ มืดฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนพายุเข้า สองคืนแล้วฝนตก บุกข้างหลัง พี่น้อง จ้า พี่น้องจ้า พี่น้องจ้า ส่องหาเฮาอีกเนาะ ข้างนี้ค่ะ ปิ้ว บุกเฮือนยายก่อนบาดนี้ ใส่ละไฟเจ้านะยาย ค่ะ คิดฮอด นบเตี้ย พิง รัวประเสริฐ รัวประเสริฐ <laughs> เพิ่นถามไปไสมา สังว่าไปรัวประเสริฐ คือบ่เห็นมาหาลาว แม่นม จ้า ได้นมกับอันนี้มาฝาก กับขนม อ่อนๆ ดอกขนมกะ แนวมา เพอนมอะ เพอนม สิบายเฮ้ย ฮะ เมียมาโฮบบ่ มาเตือนเต้า จองซีโอย จองซีโอย เมียน เนียงซีบายเฮ้ย เอา เบิ่งๆ พี่น้อง บ่ได้มาหาลาวสองสามมื้อเนาะ สามมื้อเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง จะเอาให้ เคี้ยวหมาก เพิ่นนั่งก็กินข้าวยา เพิ่นบ่กินนมดอกว่าซั่น โอ้ย นั่นแต่ละเกิบก่อนนะยาย อ๋อ ผู้เบิดบ่ เดี๋ยวสิฝากยายสาซื้อให้ เสีย อ๋อ เพิ่นน่าก็กินข้าวอิ่ม เพิ่นน่าก็กินข้าวอิ่มพี่น้องจ้า เพิ่นยังบ่หิว แล้วสิเคี้ยวหมาก เพิ่นถามว่าไปไสมาว่าซั่น สองสามมื้อ ไปหาเห็ด เข้าป่าหาเห็ด ตะลัวประเสริฐ เลี้ยงตะลัวประเสริฐ บ้านโมง ประเสริฐดอก เฮาว่าเฮาไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ย ปลาร้า บะทากีเต เมียนอาลาลูเต เมียนอาลาลูเต บะทากี ผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็หลงๆ ลืมๆ เพิ่นหาว่าเขาเจ้าอั่นลักของเพิ่น ใบโมงตลับเจ้า ตลับเจ้า เพิ่นถามมาว่าเฮ็ดหยังอยู่บ้าน เฮาว่าบ่ได้เฮ็ดหยัง เดี๋ยว 3 โมงเฮาก็ไปหาลูก ไปหาลูกแล้วนะ เคี้ยวหมาก บ้านโอยสิบาย บ้านโอย อ๋อ จ้ะ เฮาถามว่าได้หยังกินข้าว เพิ่นว่าได้ตำพริก ตำ เพราะว่าเพิ่นมักกินเผ็ดยายเนาะ แบบขยำขยำข้าวกินอร่อย ผู้ใดคิดฮอดยายก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจ้า บ่ได้มาหายายสามมื้อพอดี ฝนตกนำ ไปหาเห็ด มัวแต่ไปหาเห็ดเนาะ เพื่อสิมาแต่หาเห็ดก็เมื่อยแหละ 3 โมงก็ต้องไปหาบลูกอีก มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ล้างจมล้างจาน หุงข้าวอีก แต่ละมื้อหัวหมุนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เห็ดมันเริ่มแบบว่าเห็ดมันก็บ่ค่อยออกแล้ว เราก็เลยบ่ได้ไป เดี๋ยวมื้ออื่นถ้าเจ๊สาซื้อมาให้พลูนะกับหมาก โอ้ ยายมีเสียมมันไปตาไปยืมขุดจิหล่อซะเนี่ย เบิดไปเนาะ ไผสิถางบ่น่ะเนาะ อย่าบอกเด้อว่ายาย เออ ยายเพิ่นลกเนาะเนี่ย ยายเพิ่นลกหญ้าออก เลามักสะอาดแม่ใหญ่ ภู ปูน ปูนบ่ โอเคนะคะ มาเฮ็ดกับข้าวเพิ่น เคี้ยวหมาก เคี้ยวหมาก ปากแดงแดง ตะกร้าหมากเพิ่นก็มีส่ำนี้เนาะ ไฟแช็ก ตัวรัวประเสริฐ ตัวรัวประเสริฐใบใหญ่ เพิ่นถามเฮาว่าไปไสมาคือบ่เห็นมาหาเพิ่นสองสามมื้อพุ้นน่ะ เฮาว่าไปหาเห็ด เฮาว่า นม นกตัวแชล ตัวมือตึก ตึก แชล จ้ะ ตัวหนูเหย เพิ่นถาม เต้ เพิ่นถามหาพ่อน้องเท็นว่าไปไส เฮาว่าไปนา นี่อานนท์ อนุอานก เอ๊ะ นั่งอยู่ข้างหน้ายังถามหาอีก สลับชื่อกันบ่ นอนกับนก คล้ายๆ กันใช่ไหม นั่งเคี้ยวหมาก แป๊บๆ เดียวก็สิได้ไปหาบนักเรียนนี่แล้ว คราวเดียวพี่น้องเอ้ย มื้อแต่ละมื้อนะ ค่ำไวเช้าไว หมากกระถินยายแก่เบิดแล้วบ่เนาะ ตำบักหุ่ง ทั้งมืดฝนแหน่ แดดออกมานำอีกเนาะ หมากปากแดงแดง ยามน้องแต่งเสน่ห์แห่งแทงใจ แต่ออยเจซาติงออยเด้อ แซก เดี๋ยวมื้ออื่นใส่เจซาซื้อให้ เฮาว่า พลูกับหมาก โอเค เพราะว่าเฮาบ่ได้เข้าเมืองเนาะ แดดก็เริ่มออกมาอีกแล้ว พู้นน่ะ สีแข้วอีกแล้ว ลาวก็ได้ หาหยัง ยิ้มเปื่อยๆ บ๊ายบาย บ๊ายบาย แตะเนียงตลับเจ้าสิเด้อ ค่ะ ลับเจ้า ตุลีน เฮาบอกว่าเดี๋ยวเฮาไปหาหลานก่อนเด้อ จากอยู่โรงเรียนเฮาว่า บ๊ายบาย ลาแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อจ้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อ ผู้ใดที่คิดฮอดยายก็คอมเมนต์กันเข้ามาจ้า กดแชร์รัวๆ ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายยาย โอเคค่ะ <laughs> เป็นตาแพงนี่เนาะ ไปเลยพี่น้อง